นิทานเรื่องการผจญภัยของตะวัน เช้าตรู่เมื่อฟ้าเริ่มสว่าง ตะวันก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้า จิบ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 นกน้อยร้องเพลงไพเราะเป็นคนแรก สวัสดีตอนเช้าค่ะตะวัน สวัสดีค่ะคุณนกน้อย เสียงเพลงของคุณไพเราะมากเลย วันนี้เป็นวันใหม่ที่สวยงามเลยนะ ตะวันตอบด้วยเสียงใส เช้าตรู่คือเวลาที่ทุกคนตื่นนอน แปรงฟัน ล้างหน้า และเตรียมตัวเริ่มวันใหม่ เช้า ตะวันค่อยๆปีนขึ้นสู่ท้องฟ้า ส่องแสงอบอุ่นลงมา เด็กๆเดินไปโรงเรียน คุณแม่ไปทำงาน และดอกไม้ต่างๆ เริ่มบานสะพรั่ง ตอนเช้าเป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ตะวันคิดในใจ เช้าคือเวลาไปโรงเรียน ทำงาน และเริ่มกิจกรรมต่างๆ กลางวัน ตะวันขึ้นสูงสุดในท้องฟ้า ส่องแสงแรงๆลงมา ฮึงฮึงผึ้งน้อยบินมาทักทาย ตอนนี้ผึ้งเราขยันเก็บน้ำหวานจากดอกไม้กันเต็มที่เลย ช่วงนี้ร้อนมากใช่ไหมคะ ตะวันถาม ใช่ค่ะ แต่เราชอบ เพราะได้ทำงานและหาอาหาร กลางวันคือเวลาทานข้าวเที่ยง พักผ่อน และแสงแดดแรงที่สุด บ่าย ตะวันเริ่มเอียงลงทางทิศตะวันตก แสงเริ่มนุ่มนวลขึ้น เด็กๆเลิกเรียนแล้ว กลับบ้านมาเล่นกับเพื่อนๆในสวน ตอนบ่ายเป็นเวลาที่ดีสำหรับการเล่นและออกกำลังกาย ตะวันพูดกับตัวเอง บ่ายคือเวลาเลิกเรียน เล่นกับเพื่อนและทำกิจกรรมสนุกสนุก เย็น ตะวันค่อยๆลงต่ำ ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มสวยงาม จิบจิบ จิบจิบ จิ้งหรีดเริ่มร้องเพลง สวัสดีตอนเย็นค่ะตะวัน สวัสดีค่ะคุณจิ้งหรีด เสียงเพลงของคุณไพเราะมากเลย ครอบครัวต่างๆ เริ่มกลับบ้านเตรียมทานข้าวเย็นด้วยกัน เย็นคือเวลากลับบ้าน ทานข้าวเย็น และใช้เวลากับครอบครัว ค่ำ ตะวันเริ่มซ่อนตัวลงขอบฟ้า แสงค่อยๆสลัวลง ไฟฟ้าในบ้านเรือนเริ่มสว่าง เด็กๆทำการบ้านและเล่นในบ้าน อีกไม่นานผมก็ต้องไปพักผ่อนแล้ว ตะวันคิด ค่ำคือเวลาทำการบ้าน ดูทีวี และเตรียมตัวเข้านอน กลางคืน ตะวันหายไปแล้ว ท้องฟ้ามืดลง ดวงจันทร์และดาวเริ่มปรากฏ ราตรีสวัสดีทุกคน พรุ่งนี้เราจะมาเจอกันใหม่นะ ตะวันกล่าวลาก่อนไปพักผ่อน เด็กๆแปรงฟัน อาบน้ำ และเข้านอนหลับสบาย กลางคืนคือเวลานอนหลับ พักผ่อน และให้ร่างกายได้ฟื้นฟู ข้อคิดที่ได้เรียนรู้ หนึ่ง. แต่ละช่วงเวลาในวันมีกิจกรรมที่เหมาะสม สอง. การรู้เวลาช่วยให้เราวางแผนและใช้ชีวิตได้ดี สาม. ทุกช่วงเวลามีความสำคัญและความงดงามในแบบของมันเอง เวลาเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุด ใช้อย่างรู้คุณและมีความสุขในทุกช่วงเวลานะ
Goodbye.